เอาลูกเข้าเต้า ลูกร้องไห้งอแงตลอดเลยแม่ลูกเป็นอะไร และคุณแม่จะต้องดูแลลูกอย่างไรเหตุข้อที่หนึ่งนะคะลูกหิวมากเกินไปหรือเปล่า ระดับความหิวนมของลูกแบ่งออกเป็นสามระดับตั้งแต่หนึ่งเริ่มหิวหาแบบดูดปากดูดปากตัวเองบางคนก็แบบดูดมือนะแล้วก็บางคนก็คือแบบไซไซหานะคะเต้านมหัวนมหรือหมอนผ้าห่มอะไรอยู่ใกล้ๆก็คือไซไซไซหาแล้วอาจจะแบบครางเบาๆนั่นแหละคะคุณยังไม่สนใจหรือว่าคุณยังจับสัญญาณเขาไม่ได้เขาจะเริ่มร้องมากขึ้นดูดมือดูดปากมากขึ้นเริ่มแบบว่าตากรอกไปมานะคะมากขึ้นแต่ยังไม่ได้ร้องโวยวายอะไรมากนะฉันแผดเสียงคือฉันไม่ไหวแล้วเธอนึกออกไหมฉันร้องเลยทีคือจะร้องแบบเอะอะโวยวายแบบโมโหหิว feel แรกนะคะเวลาที่คุณแม่เพิ่งคลอดลูกมานะคะพยายามฝึกลูกให้กินนมเป็นเวลาเวลานะคะยกตัวอย่างเช่นหกโมงเช้าแปดโมงหรือว่าหกโมงเช้าเก้าโมงเที่ยงอะไรพวกนี้เป็นต้นแล้วก็ถ้าจับสัญญาณอาการลูกได้เวลาลูกเริ่มหิวนะคะเริ่มแบบดูดมือปากไซหาเต้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือโอ้ยดูนาฬิกาแล้วมันเป็นเวลาที่แบบใกล้ๆกับมื้อนมของเขารีบเอาลูกมาเข้าเต้าสองนมแม่ไหลช้าหรือเปล่าก่อนจากอะไรได้บ้างเกิดจากหนึ่งเลยก็คือว่าลูกของคุณแม่ติดขวดหรือเปล่าที่แบบฝึกให้ลูกกินขวดใช่ไหมคะด้วยขวดนะคะก็เป็นความเร็วที่ไหลแรงทะลุมิติเนาะน้องก็เลยแบบว่าสะดวกสบายจังเลยดูดเต้านมแม่โอ้โหก็จะได้น้ำนมแต่ดูดขวดโอ้โหสบายบือสะดือปวกบางคนนะคะเคยเจอความเร็วของขวดนมมาเจอเต้านมแม่ก็แบบไม่ชอบใจเหมือนกันนะคะแก้อย่างไรการที่คุณแม่เอาลูกดูดเต้าและคุณแม่เอาไซลิงดูดน้ำนมแม่ และหยดหลอกข้างเต้าเพื่อเป็นการหลอกล่อลูกว่าหนูดูสิมีนมเนี่ยเนี่ยหนูดูสิมีนมจะยอมดูดเพราะลูกรู้ว่าอ๋อเฮ้ยมันมีนมมันมีนมอ่ะเราออกแรงดูดเดี๋ยวนมก็ไหลมาอีกอ่ากับนมไหลช้าเพราะคุณแม่บางคนคือฉันเพิ่งปั๊มนมไปเองไหมต้องบอกว่านมเนี่ยไม่มีทางหมดเกลี้ยงเต้าร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีอยู่จริงนะคะมันยังคงมีอยู่แต่มันจะไหลช้าถ้าสมมติว่าลูกอะมาดูดใช่ไหมคะเขาก็จะแบบดูดไปแล้วเขาก็จะหงุดหงิดนะว่าแบบเฮ้ยปกติทำไมมันไหลแรงกว่านี้แล้วทำไมรอบนี้มันไหลช้าจังเลยเขาก็จะแบบหงุดหงิดก็จะแบบร้องไห้เทคนิคเดียวกันเหมือนกันคุณแม่เอาน้ำนมมาหยดข้างเต้านะคะเพื่อให้เขารู้ว่าอ๋อมีน้ำนมเนี่ยเดี๋ยวฉันดูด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 นะเดี๋ยวน้ำนมแม่ก็จะแบบเพิ่มขึ้นมาเองอันนึงก็คือว่านมแม่ไหลช้าวันนั้นคือแบบเธอแบบมีเรื่องที่แบบซึมเศร้า แบบบั่นทอนหัวใจเธอเครียดความเศร้าเธอมีกังวลเจ็บปวดอะไรก็ตาม ถ้าคุณแม่ค่ะมีอารมณ์ที่เครียด ความเครียดจะไปบล็อกฮอร์โมนที่ทำให้น้ำนมค่ะมันหลั่งได้เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกถ้าวันไหนที่คุณเครียดนะคะแล้วคุณเอาลูกเข้าเต้าแล้วลูกแบบร้องจังเลยเพราะมันมีผลต่อการหลั่งของน้ำนมของคุณแม่ที่ลูกร้องไห้งอแงสาเหตุที่สามคือนมแม่ไหลแรงเร็วก็ดูดนมไปร้องไห้งอแงไปและสำลักไปด้วยถ้าสมมติว่านมน้อยจะเจออาการคือแบบว่าลูกหากินนมไปนะคะแล้วก็แบบร้องไห้งอแงดูท่าทางหงุดหงิดหงุดหงิดหงุดหงิดแต่ถ้าสมมติว่านมเยอะอะค่ะน้องจะแบบกินนมไปร้องไห้งอแงแล้วก็แบบสำลัก สำลักแล้วก็เมินหน้าหนีด้วยคือนมแม่มันไหลแรงเร็วกลืนไม่ทันเอาแก้ไงแก้ได้ค่ะแก้ได้โดยการที่นมเยอะใช่ไหมแม่ได้คุณแม่ไปปั๊มนมหรือบีบน้ำนมออกก่อนก่อนที่จะเอาลูกดูดเต้าประมาณสักสิบนาทีสิบห้านาทีเพื่อลดปริมาณน้ำนมในเต้าลดความแรงของน้ำนมลงก่อนที่จะให้ลูกกินอ่ะหรือสองค่ะให้ลูกดูดเต้านมของคุณแม่แหละและทีเนี้ยค่ะช่วงจังหวะที่นมมันจะจี๊ดช่วงจังหวะที่นมมันจะจี๊ดคุณแม่จะเริ่มรู้สึกแล้วว่านมอ่ะมันจะแบบจะจี๊ดจะพุ่งแล้วนะคะให้คุณแม่ค่ะใช้นิ้วของคุณแม่ค่ะจะเป็นลักษณะเหมือนแบบเอ่อแบบลักษณะเหมือนขี้บุหรี่ก็ได้นะคะหรือว่าจะทำลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะกดเข้าไปตรงขอบนอกของลานนมเพื่อลดความแรงของน้ำนมแม่นะคะมันก็จะทำให้ลูกเขาคือได้รับน้ำนมที่ไม่ได้มากจนเกินไปแล้วก็แบบไม่ได้ไหลพุ่งแรงลูกเขาก็จะแบบดูดได้สบายมากขึ้นหรือว่าถ้าคุณแม่บางคนค่ะแม่โบแบบแนะนำท่านี้หรือว่าท่านี้แล้วคุณแม่รู้สึกว่าแม่มันขัดขวางจังเลยทำยังไงดีเอนค่ะคุณแม่เธอเอนนิดนึงเอนแบบสี่สิบห้าองศาเอนให้นมแล้วก็เธอเอาลูกค่ะมากินนมในท่านี้จะเป็นการลดความแรงของน้ำนมที่ไหลพุ่งหรือถ้าเธอเอนไม่ไหวเธอนอนไปเลยค่ะคุณแม่เธอนอนนอนนอนหงายนะคะนอนหงายแล้วลูกก็จะนอนคว่ำกินนมเธอแต่ถ้าเธอบอกว่าโอ้โหแม่มันมันไม่ไหวเลยมันมีท่าที่แบบโอเคกว่านี้ไหมตะแคงเธอนอนตะแคงให้นมลูกเธอนอนตะแคงให้นมลูกเวลาที่เธอนอนตะแคงให้นมลูกนะคะนมก็จะไหลพุ่งแรงแหละแต่ว่าเวลาที่เรานอนให้นมลูกนมที่มันเกินออกมาค่ะมันจะแบบไหลออกนะคะมุมปากลูกนะคะก็จะทำให้ลูกค่ะแบบดูดนมและ happy มากขึ้นอ่าโอเคไหมคะสาเหตุข้อที่สี่คุณนะคะมีอาการเหมือนมีลมในท้องปวดท้องแน่นท้องอึดอัดท้องหรือเปล่าลูกดูดดูดนมอยู่และคุณแม่สังเกตเห็นว่าลูกหลับหูหลับตาปีเลยนะคะมือก็ต่อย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 เท้าก็แบบทีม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 ดูทรงสิอ่าโอเคนะคะหลับหูหลับตานะคะมือต่อยต่อยเท้าถีบถีบนะคะท้องแข็งแข็งอ่ะแป๊บนึงลูกเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะจับเรอนิดนึงแม่จับเรอคุณแม่จับเรอแล้วแต่จะเป็นท่าไหนก็ได้ที่เรอกินไปนะคะประมาณสักแบบสิบนาทีสิบห้านาทีจับเรอนิดนึงแล้วก็มากินต่ออ่านะคะแล้วก็อาจจะเปลี่ยนเต้าก็จับเรือนิดนึงแล้วก็มากินอีกเต้าหนึ่งต่อแบบนี้เป็นต้นถ้ามีมหาหิงนะคะหรือว่ามีบาล์มที่ช่วยลดอาการแบบอืดแน่นท้องก็สามารถนะคะทาบาล์มนั้นได้นะคะเนาะหรือว่านวดท้องให้ลูกนะคะเป็นวงกลมนะคะแม่โบเคยทำคลิปให้แล้วแหละให้ลูกกินนะคะยาขับลมนะคะเซมิติโคนเด็กแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันสาเหตุข้อที่ห้าคุณแม่ลองกลับไปดูนะว่าลูกค่ะมีอาการแบบนี้หรือไม่คือกินนมไปไม่สุขสบายเลยในแต่ละรอบที่ลูกเข้าเต้าไม่สุขสบายเลยกินไปก็ร้องไห้งองแงนะนมแบบแป๊บๆกินนมเสร็จปุ๊บจะตามมาด้วยอ้วกแหวะอ้วกแหวะอ้วกแหวะและน้ำหนักตัวก็น้อยนะคะกินนมไม่สุขสบายอ้วกแหวะน้ำหนักตัวน้อยเอ๊ะลูกคุณแม่กรดไหลย้อนหรือเปล่าแบบนี้ค่ะคุณแม่จะต้องแบบปรึกษาคุณหมอแล้วว่าสาเหตุข้อที่หกลูกเข้าสู่สภาวะ growth spurt หรือเปล่าคะคือสภาวะที่ลูกมีการเจริญเติบโตแบบพุ่งพรวดหรือมีพัฒนาการที่แบบมันมีการเปลี่ยนแปลงจากการที่ลูกยังไม่สามารถทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้แต่อยู่มาวันหนึ่งคืนหนึ่งลูกทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้มันเลยเป็นการอะไรที่หนึ่งลูกเองก็แบบตื่นเต้นเฮ้ยฉันชันคอได้ฉันดันอกพ้นพื้นได้ฉันพลิกคว่ำพลิกหงายได้ฉันนั่งได้ฉันเกาะยืนได้อย่างเงี้ยค่ะอันนี้จะเป็นการเจริญเติบโตที่แบบมันมีความพุ่งพรวดนะคะเด็กอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงก็คือว่าหนึ่งนะคะ จะมีความที่แบบขอกินนมบ่อย ในความขอกินนมก็จะแบบดูดทีบ่อยด้วยนะ ขอแบบกินนมแบบขอเกาะติดเนื้อเต้าแม่เอะอะเอะอะขอกินเอะอะขอกินขอดูดขอดูดขอดูดดูดทีดูดบ่อย จนทำให้คุณแม่บางคนเข้าใจว่านมฉันน้อยเหรอ ไม่ใช่ ลูกคุณอยู่ในสภาวะ spurt เออขอกินนมบ่อยสองคือติดแม่มาก แบบเอะอะแบบเห็นแม่แล้วคือแบบจะให้อุ้มแล้วจะแบบติดแม่มากนอนก็ไม่ได้จะต้องแบบมีแม่อยู่ใกล้ๆก็มีอารมณ์ที่แบบเปลี่ยนแปลงเร็วมากจะเร็วไปไหนก่อน เดี๋ยวร้องไห้ เดี๋ยวยิ้ม เดี๋ยวหัวเราะเดี๋ยวร้องไห้ เดี๋ยวยิ้มเดี๋ยวหัวเราะงงการนอน การนอนของลูกค่ะก็จะเปลี่ยนแปลงจากเดิม แต่ก่อนเจ้าเล่าทำไมเจ้านอนหลับได้ทำไมตอนนี้คือเจ้าจะตื่นบรรเลงไปไหนก่อน ตอนกลางคืนเจ้าจะตื่นไปไหนก่อน เคยนอนหลับตอนกลางคืนได้เจ้าก็ตื่นนะคะ นอนไปแบบตีสองตีสามเจ้าก็ตื่นนะคะ แล้วก็จะแบบขอให้แม่แบบโอ๋กล่อมตลอดเลยทั้งๆที่เจ้าเคยนอนหลับได้ นี่แหละค่ะคือสภาวะที่ลูกมีการเปลี่ยนแปลงที่เราเรียกว่า growth spurt เจอในช่วงอายุเท่าไหร่บ้าง เจอได้ทุกช่วงเลยสามถึงสิบวันหลังคลอดสามถึงหกสัปดาห์เอาค่ะ ประมาณสักสองอาทิตย์นะคะ จนถึงประมาณสักเดือนครึ่ง อีก step หนึ่งที่แบบเจอเยอะมากๆเลยคือที่เราๆอายุประมาณสัก สามเดือนถึงสี่เดือน ก็มาเจออีกทีคือหกเดือนหกเดือนก็คือลูกแบบเริ่มนั่งได้อะก็จะเจอสภาวะกับ growth spurt ได้ กับอีกทีหนึ่งคือประมาณแบบเก้าเดือน เพราะฉะนั้นคือสภาวะเนี่ยค่ะการเจริญเติบโตแบบพุ่งพรวดนะคะ อีกอันนึงที่คุณแม่จะสังเกตเห็นได้ก็คือว่าลูกเนี่ยจะกินนมแบบถี่แล้วก็แต่ลูกเนี่ยจะดูเหมือนแบบตัวตันๆ เวลาคุณแม่ซื้อเสื้อผ้ามาให้ลูกใส่ค่ะ จะมีความที่แบบทำไมมันแน่นฟิตเปี้ยอะไรขนาดนั้นเพิ่งซื้อมา แต่ว่าน้ำหนักกับส่วนสูงนี่ไม่ได้เปลี่ยนนะ แต่มันมีความที่แบบทำไมมันแน่นมันทำไมลูกฉันตัวตัวแบบใหญ่ขึ้นมาเร็วจังเลย อันนี้คือสภาวะ growth spurt นะแบบร้องไห้ขอติดหนึบเต้าตลอดนะคะ ไม่ใช่นมน้อย แต่ลูกของคุณแม่ค่ะจะอยู่ในสภาวะที่เรียกว่า growth spurt ที่แม่โบพูดภาวะเนี้ยค่ะอยู่ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ในแต่ละรอบที่เป็นนะคะ แล้วพอหลังจาก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์หรือว่าลูกค่ะทำพัฒนาพัฒนาการสิ่งนั้นได้ดีมากขึ้น สภาวะแบบนี้ค่ะก็จะดีขึ้นนะ โอเค ข้อที่เจ็ดวันนั้นตัวเองไปกินอะไรมาหรือเปล่า ในความที่ว่าไปกินอะไรมาอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้นมของคุณแม่ค่ะ มีรส และกลิ่นที่ไม่เหมือนเดิมไหมก่อนตัวอย่างเช่นคุณแม่บางคนค่ะ ไปกินอาหารที่เครื่องเทศ โอ้กระเทียมนำมาเลยแม่ โอ้นะคะ ทุเรียนนำมาเลยแม่นะคะเนาะจนทำให้ลูกที่แบบเคยกินนมแล้วมันไม่ใช่กลิ่นมันไม่ใช่รสแบบเนี้ยเออแต่ฉันแบบกินเข้าไปแล้วคือ มันไม่เหมือนเดิม คนบางคนก็ไม่ชอบ เธอนึกออกไหมอาทิตย์ข้อที่แปดลูกเป็นเชื้อราหรือเปล่าก่อน แม่ ปากลูกมีเชื้อราหรือเปล่าก่อน เชื้อรานะคะ คุณแม่มันจะมีความที่แบบขาวและกรังและเช็ดไม่ออก และมีความที่แบบติดทั้งลิ้นปลายลิ้นกลางลิ้นโคนลิ้นนะคะ กระพุ้งแก้มเหงือกริมฝีปาก ขาวโพลนหมดเลยความที่แบบเจ็บๆแสบๆกินก็ทุกข์ทรมานและดีไม่ดีพลอยเอาเชื้อรานะคะมาติดที่เต้านมของคุณแม่ด้วยถ้าในกรณีแบบนี้พาลูกหาหมออาจจะต้องมีการกินยาและบางทีมันอาจจะแบบมาติดที่เต้านมของคุณแม่คุณแม่เองก็จะแบบเห็นว่าตัวหัวนมของตัวเองทำไมมันดูซีดๆขาวๆคือเชื้อราค่ะมันเป็นเชื้อราแม่แล้วคุณแม่จะมีความแบบแสบนะคะแสบที่เต้าและเจ็บลึกๆล้าวไปถึงลานรักแร้อันนี้ก็คือเจอได้เช่นเดียวกันต้องรักษาทั้งแม่และลูกเหตุข้อที่เก้าคืออื่นๆหนึ่งติดแม่มากเต้าบางทีไม่ได้อยากดูดด้วยบางทีไม่ได้หิวด้วยแต่เธอเข้าใจอารมณ์แบบที่พึ่งทางใจถ้าแบบนี้ก็ให้ดูดไปอะอยากจะดูดก็ดูดอยากจะอมก็อมโอเคไหมคะคุณแม่เพิ่งไปฉีดวัคซีนมาไหมก่อนว่าลูกของคุณแม่ป่วยหรือไม่สบายไหมหรือฟันลูกขึ้นหรือเปล่าแม่คือง่วงง่วงง่วงไม่ไหวแล้วเก้าสาเหตุลูกร้องไห้งอแงขณะที่เข้าเต้าเป็นเพราะอะไรและเราจะรู้ได้อย่างไรและช่วยเหลือลูกอย่างไรไลฟ์นี้ดีมากคุณแม่แชร์เก็บไว้ได้